สวัสดีค่ะครัวโบราณแม่ปอปา Channel ค่ะ ฝนก็ตกลงมา2มื้อแล้วค่ะ แม่ปอปาจะไปหาตะไคร้หยวกขาวกับตะไคร้หยวกเขียวมาปลูกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปสวนของป้าของแม่ปอปาเลยค่ะ ออกไปนำกันกับแม่ปอปาเลยจ้า
นี่ท่านผู้ชมตะไคร้หยวกเขียว นี่ อันนี้แบบว่าตลาดต้องการ คือมัด ตลาดต้องการที่บ่ได้ไปเฮ็ดพริกแกง นี่ตะไคร้แบบนี้ตะไคร้ชื่อบ้านแม่ปอปานตะไคร้เฮ็ดพริกแกงเฮ็ดหยังอันนี้ตะไคร้หยวกเขียว ตลาดเอาไปมัดขายเป็น ใส่ต้มยำเป็นลำๆอันนี้มาเอาพันธุ์มันจ้ะเดี๋ยวเอาไป
เดี๋ยวหยัง
เพาะก่อน มาเอาบ้านป้านี่แหละ ไปบ้านก่อนเดี๋ยวไปเอาอยู่ บ้านป้าจันอีก อันนี้เราปลูกไว้จักปีแล้วนี่ป้าอันนี้ ตะไคร้
คนมาเอาหลายเกี่ยวแล้วป้ามาทางนี้
ป้า นี่ ตะไคร้มันก็ตะไคร้อันนี้ ข่าหยวกข่าหยวกตะไคร้เขาเอื้นว่าตะไคร้หยวกเขียว
หยวกเขียว
หยวกเขียว มันอัน10 นอกะโล
12 บาทน่ะใหญ่ๆน่ะมี12ต้นน่ะโลนึง
12 ต้นโล12 ต้นโลเพราะว่าหนอใหญ่ นี่เอาไปเพาะก่อน เอาไปเพาะไว้ก็ลงหลุมจ้ะเพราะว่าคนละพันกับของแม่ปอป่าจ้ะ ป้าออกไปข้างนอก เร็วๆ เพียของเรา
ออกมาอีกสวนหนึ่งค่ะ ของน้องสาวเราของป้าดวงจันทร์คือเก่า กับป้าหมอนเนาะเมื่อกี้แม่ปอปาก็ได้ ของเรามาแล้วก่อกลัวๆอันนี้ก็สิเอาก่อหนึ่งคือกัน อันนี้ตะไคร้ขาวหยวกจ้ะท่านผู้ชม งัดไปก่อหนึ่งเอาไปปลูกไว้เป็นพันธุ์คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ จริงๆอยู่บ้านของแม่ปอปาเป็นตะไคร้แกง บ่มีตะไคร้หยวกเอาปลูกไว้ทำพันธุ์เนาะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ตลาดก็ต้องการมากมายเลยแม่ปอปาก็ไปส่งมื้อละ10-20 โลอยู่จ้ะถ้ามีตะไคร้เนาะเพิ่นเอาโลละ10 บาทเพิ่นให้โลละ10 บาทตอนนี้ นี่คือตัดมาเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่คือตะไคร้หยวกขาว นี่ตะไคร้หยวกขาวแม่ปอปาได้มาตะไคร้หยวกเขียว12 10 ต้นกะโล12 ต้นกะโลลังเที่ย10 ต้นกะโลนี่ประมาณนี้ท่านผู้ชม ถือว่า มันหนักอะหนักมากๆเลย อันนี้เฮ็ดว่าแม่ปอปาสิชำไว้เด้ชำไว้ก็ว่ามันขึ้นรากแม่ปอก็สิไปเอาปลูก เพราะว่ารุ่นเก่าของแม่ปอปาปลูกอะถ้าบ่ได้ซำนะท่านผู้ชม บ่ได้หดน้ำน่ะคือจบข่าวเลยแม่ปอปาปลูกไว้ส่วนหนึ่งที่บ่ได้หดน้ำน่ะปลูกสดๆเลยน่ะจบข่าวเลย แบบว่าน้ำของแม่ปอปาบ่ทันได้ถึงตอนนั้นน่ะปลูกไว้ ก็ตายเบิดเลยแต่อันใดที่แม่ปอปาชำไว้อะเหลือเบิดเลยชำก่อนปลูกอะ นี่ล่ะเคล็ดลับของการปลูกอะต้องชำก่อนจั่งค่อยปลูกเด้อท่านผู้ชมเด้อถ้าเราบ่ได้หดน้ำนี่เนาะ นั่นล่ะ แม่ปอปาก็เลยมีความรู้กับการที่ว่าเรียนรู้เองนี่แหละต้องชำก่อนให้เป็นรากก่อนว่าซั่นว่าแม่ปอปาบ่เชื่อเพิ่นก็ลองเบิ่งดูปลูกตั้งหลายเสียเบิดบาดทีนี้เนี่ยซ้ำใส่กะปินี่ค่ะนี่แม่ปอปาเอาใส่อันน้ำยาเร่งรากไว้แบบอาทิตย์นึงแล้วนี่ เตรียมตัวสิไปปลูกแล้ว ชำไว้ตั้งไว้จั่งซี้ล่ะมัดๆเป็นมัดอะตั้งไว้ให้ออกรากก่อนจั่งค่อยไปปลูกปลูกเทื่อละ4ลำก็ได้3ลำก็ได้หรือ1ลำก็ได้ เนี่ยแม่ปอปาก็กะว่าสิไปปลูกอันเทื่อละลำ ที่แรกก็ปลูกเทื่อละ4ลำอยู่ดอกบัดนี้ถอดออก เอาเป็นลำเป็นลำดีกว่าเพราะว่าสิได้หลายๆหลุมเป็นร้อยพู้นล่ะได้เป็นร้อยหลุมพู้นล่ะแม่ปอปาแต่ต้องการให้มันได้หลายๆหลุมเพราะว่าชำแล้วเนี่ยท่านผู้ชมชำเอากะปิกับอันเอ็มร้อยผสมกันแล้วก็ตั้งไว้ซื่อๆให้รากออกแบบนี้
เออ ไปปลูกหมองอันหมองที่เดินพูดน่ะ
เนาะ
เออ
ที่จริงแล้วก็
นั่นแหละ
บ่ต้องใส่น้ำเอ็มร้อยก็ได้บ่เป็นหยัง ตั้งไว้ซื่อๆใส่น้ำไว้มันก็ขึ้นจั่งซี้คือกันท่านผู้ชมตั้งไว้เลย นี่ล่ะ เป็นรากขึ้นมา ทุกอันแล้วก็ติดเบิดทุกอันของแม่ปอปาปลูกนั่นเป็นไร่ๆบ่โอ้ยเป็นหลายๆหลายหลุมอะหลายร้อยหลุมหลายพันหลุมเสียเบิดป้าไปปลูกกันบัดทีนี้ นี่จ้ะท่านผู้ชมหลังบ้านของแม่ปอปามีป่ากะเพรา ป่ากะเพราก็เก็บไปขายเพิ่นมื้อละร้อยมื้อละร้อยอยู่ตัดตรงปลายมันตัดตรงปลายไปเพราะว่าบ่ได้ปลูกมันเกิดขึ้นเองอันนี้หลังบ้านหญ้าหกเชียงคอนี่ล่ะพ่อใหญ่จ่องเพิ่นก็เสียให้เนาะค่ะเพราะว่า ข้างบ้านแม่ปอปาสิขุดเป็นคลองอันต้นบักกูด ที่หกๆอันเขตแดนของน้องชาย นี่ของแม่ปอปาที่เจียหญ้าออกมาแว่งไปนี่เนี่ยคือป่าตะไคร้ที่แม่ปอปาเคยปลูกไว้อันนี้ที่เคยแม่ปอปาเคยอัน ชำแล้วค่อยมาปลูกค่อยเหลือ ท่านผู้ชมเอ้ยแม่ปอปาก็ปลูกอันที่บ่ได้ชำนี่ประมาณเป็น10กอตายเบิดตอนเนี้ยแม่ปอปาเลยเอาบักเขือมาปลูกทดแทนเด้บักเขือยาวมาปลูกทดแทนเพิ่นตายแต่ว่าความยาวของจากตรงนี้ไปฮอดสุดเขตหนองพู้นประมาณ80เมตร นี่ก็คือว่าอันแม่ปอปาสิมาแซมตรงที่มันบ่เกิดเนาะ แซมข้างในนี่แหละมันบ่เกิดอะเสียหญ้าออกเรียบร้อยแล้วก็แซมนี่แหละที่แม่ปอปาเคยปลูกอยู่กับต้น เนี่ยแถวเนี่ยตายเบิดแต่ว่าใส่บักเขือยาวเบิดแล้วบักเขือยาวพันต้นนี่ ใส่มาแต่พู้นยาวลงไปพู้น50เมตร ความยาวที่ปลูกไว้50เมตรแต่ว่าความยาวของที่ไปถึงประมาณ8ถึง90เมตร ฮอดหนอง เนี่ยก็ต้องปลูกท่านผู้ชมไปมาปลูกซอยกันกับแม่ปอปาเลยจ้ะ พันกว่าหลุมบ่ได้ชำท่านผู้ชมตายเบิดเลย ก็เหลืออยู่ประมาณ บ่ถึงพันน่ะ เพราะว่าตายครึ่งหนึ่งเลยท่านผู้ชมเอ้ยบ่ได้ชำจ้า อันนี้ชำแล้วก็ต้องชำแล้วล่ะ ต่อไปวิธีที่ปลูกก็ต้องชำเนาะเพราะค่อยสิแบบว่าพลาดน้ำก็บ่เป็นหยัง อันนี้นี่จบข่าว ITV เลยค่ะ ตั้งใจสิปลูกไว้เป็นพันจ้ะ แล้วก็ไปขยายอยู่พู้นข่าจัก3ไร่ซะรึ4ไร่ตะไคร้จัก2ไร่รึ3ไร่แล้วแต่คำนวณเบิ่งว่าขายทั้งปีนี่สิใช้ตะไคร้จักไร่ กับข่าจักไร่ขุดขายให้แม่ค้าอยู่ต่อท้องตลาด เพราะว่าเพิ่นใช้อย่างละ50โลต่อ2มื้อท่านผู้ชม ต้องขุดประมาณ2มื้อต่อ100โล2อย่างเนี่ยแล้วอย่างอื่นอีกปะปายอีกแม่ปอปาก็เลยสิขุดไว้เพื่อว่าบ่ให้เพิ่นมาเหมาเอาดอกขุดขายเอาดีกว่าจ้ะท่านผู้ชมจ๋าแม่ปอปาคิดจั่งซี้ล่ะ ท่านผู้ชมจ๋าถ้าสมมุติว่าอยากให้กอใหญ่เร็วก็ใส่จั่ง4อันเนาะนี่ใส่4อันหรือ3อันก็ได้บัดนี้แม่ปอปาคิดไปคิดมาแม่ปอปาเอามาน้อยโพดก็เลยต้องถอดออกใส่อันละต้นละต้นลองเบิ่งเด้อ ขยายได้ประมาณเกือบ200หลุมมาแม่ปอปามาถอดเอาออกใหม่ใส่อันละต้นละต้น เพราะว่าต้องการให้ขยายหลายๆ เพราะว่าตอนนี้ตะไคร้เพิ่นก็ต้องการให้แม่ปอปามื้อละ20โล30โลทุกมื้ออยู่แม่ปอปาก็เอาอยู่ข้างๆรั้วน่ะไปขายเพิ่นตลอดอยู่แม่ค้าเพิ่นต้องการประมาณ10เอ้ยประมาณ 4-5คนน่ะเพิ่นต้องการมื้อละ10โลอยู่ มื้อละ10โลต่อคนต่อคนเด้อแม่ปอปาบ่มีให้เพิ่นแต่ว่าเอาขุดที่เหลือๆอยู่พู้นน่ะ พอมีอยู่พู้น แต่ขุดให้เพิ่นให้เบิดที่มันมีอยู่แล้วขยายไว้ ขายกับข่าท่านผู้ชมข่าแม่ปอปากะอันนี้เอาไว้แนวปลูกไว้แนวเนี่ยตะไคร้เนี่ยปลูกไว้แนวไปขยายอยู่โคกอ่ะอยู่โคกที่เพิ่นสิขุดสร้างให้แม่ปอปาเพิ่นสิขุดสร้างให้หลวงสิขุดสร้างให้ เกษตรทฤษฎีใหม่เพิ่นกำลังสิขุดข้างประชุมอยู่ตอนนี้ คุณยายไปประชุมแทนแม่ปอปาอยู่ประมาณ4มื้อท่านผู้ชมเพื่อว่าจะเป็นเกษตร ทฤษฎีใหม่เว้าผิดหรือเว้าถูกก็บ่รู้อ่ะนั่นล่ะประมาณนั้นล่ะ ก็เลยต้องขุดบ่อแล้วแต่ผู้ใดจะเอา3ไร่5ไร่เพิ่นให้ขุดฟรีแล้วให้เบี้ยของให้พันธุ์ไก่ให้พันธุ์หยังแหน่หลายอย่างอยู่ คุณยายก็ไปประชุมเพราะว่าแม่ปอปาสิไปปลูกหม้องพู้นล่ะที่ประมาณของคุณยาย40กว่าไร่ แล้วก็สิวางแผนใหม่อีกเที่ยหนึ่งค่อยไปอัปเดตกันอีกเที่ยหนึ่งว่าอยู่โคกของแม่ปอปานั่นสิเฮ็ดหยังแหน่เนาะโคกหนองนานั่นเอาไว้ก่อนทีหลังเนี่ยแม่ปอปามาถอดใหม่เด้ถอดอันละหลุมละหลุมใหม่เพราะว่าต้องการที่จะให้มันเป็น100หลุม200หลุม ยาวลงไปหนองพู้น ประมาณ80เมตรเนาะแม่ปอปานู่นน่ะทางหลังของทางที่แม่ปอปาย่างไปน่ะหม้องป่านั่นน่ะสิรื้อออกมันเป็นป่าอยู่ติดถนนของหลวงเนาะ อันถนนหลวงเพิ่นก็ลาดปูนแล้วนั่นที่แล่นมานั่นเป็นลาดปูนแม่ปอปาก็สิ ขุดหนองประมาณจักงานหนึ่งเพื่อสิ อันโครงการตรงนี้ที่แม่ปอปาปลูกของอยู่นี่ โครงการที่จะปลูกอันตะไคร้อยู่นี่กับปลูกมะเขือยาวอยู่เนี่ยต่อไปแม่ปอปาสิขุดคลองให้เพิ่นจกให้เมตรคูณเมตรประมาณสักเมตรหนึ่งความลึกประมาณสักประมาณเมตรครึ่งความกว้างก็ประมาณสักเมตรครึ่งประมาณ 4-5 ร่องท่านผู้ชม 4-5 ร่องยาวไปประมาณ80เมตร80เมตรจัก4เส้น แล้วก็สิเลี้ยงปลาทุกชนิดเลยตรงนี้ก็ปลูกไว้สำพังไว้ก่อนแม่ปอปาก็วางแผนไว้จั่งซั้นแล้วข้างบ้านที่ให้เบิ่งก่อนหน้านั้นก็สิขุดคลองออกมาให้สะได้3เส้นคือกัน3เส้นก็สิเลี้ยงแล้วก็สิปลูกต้นไม้ คือว่าต้องการให้มันอุดมสมบูรณ์จั่งเพิ่นว่าอีหลีล่ะเพราะว่าน้ำขาดเราปล่อยน้ำไว้น้ำมันก็เวลาฝนตกกันหลายหลายมาจากทางบ้านแม่ปอปาน่ะก็ขังไว้แล้วก็ให้มันลงไปคลองให้มันลงไปสร้างที่แม่ปอปาตั้งไว้ที่ขุดสร้างตรงนั้นประมาณสักลึกจัก 4-5 เมตรลึกจัก4เมตรความกว้างก็ประมาณสัก งานกว่าๆ ที่ตรงที่ถัดไปที่แม่ปอปาย่างไปข้างหน้านี่ล่ะแม่ปอปาสิขุด ให้จัดให้เป็นล็อกเป็นล็อกงามๆแล้วก็ปลูกต้นไม้ต้นไหลปลูกของทุกสิ่งทุกอย่างให้จัดเป็นงามๆ แม่ปอปาตั้งใจแบบนี้อันที่อยู่ในบ้านนี่ค่ะก็พื้นที่เดียวกันกับ6ไร่ที่แม่ปอปาเฮ็ดที่บ้านเนี่ยที่บ้านทั้งเบิดเนี่ย7ไร่แต่ว่าเฮ็ดทำมาหากินได้ประมาณ6ไร่กว่าๆที่เหลือก็เป็นที่บ้าน เนาะ แล้วจั่งค่อยว่ากันถ้าสวยงามแล้วค่อยว่ากันอัปเดตนี่ก็คือ เรียบร้อยปลูกเรียบร้อยแล้วจ้ะตะไคร้นี่กำลังปลูกใหม่ยาวไปจากพุ่นก็เกือบ100เมตรท่านผู้ชมประมาณ80ถึง90เมตรแต่ว่า อัน มันตายเบิด อันนี้ที่ช้ำไว้เด้ค่อยบ่ตายที่ช้ำเอาเด้เนี่ยท่านผู้ชมมันค่อยติดแม่ประปาน้ำบ่ถึงตอนนั้นนะ ก็เลยบัดนี้ต้องดูแลรักษาใส่สายยางอย่างดีเลยล่ะท่านผู้ชมทีนี้ บ่ต้องอันนี้แล้วบัดทีนี้ ใส่สายยางใส่ยางต่อไปนี่ต้องใส่ระบบน้ำอย่างดีแล้วตอนนี้ก็ใส่ระบบน้ำอันนี้ก็นี่ล่ะที่ขุดเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นไปท่านผู้ชมเป็นคลองเป็นเส้นเป็นเส้นไปอ่ะเส้นละประมาณเกือบ100เมตรนั่นแหละ80เมตรประมาณสัก4เส้น เมตรคูณ เมตรหนึ่ง ความลึกจากเมตรครึ่งความกว้างจาก ของที่ของอันนี้ก็ประมาณสัก 2-3 เมตรวัดไว้แล้วก็ได้ประมาณนั่นล่ะประมาณ4เส้น5เส้น หาคลอง แม่ปอปาก็เบิ่งแปลนไว้แล้วก็เลยสิปลูกกล้วยปลูกหยังเป็นแถวปลูกบักพร้าวปลูกหยังก็ว่ากันไปท่านผู้ชมเอ้ยเพราะว่าต้องการสิมีของกินให้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในเขตบริเวณบ้านแล้วก็จัดสรรสวนให้เป็นสวยงาม กะว่าจั่งซี้อีก2ไร่ทั้งพุ่นบ่ทันได้เฮ็ดเด้เพราะว่าบ่ทันมีน้ำพอท่านผู้ชมอันนี้นี่ช่วงนี้แหละที่แม่ปอปามาใส่อันตะไคร้ อันเบิดเลยตอนนั้นน่ะใส่ตะไคร้เบิดเลย เนี่ยช่วงที่เนี่ย ใส่ตะไคร้เบิดเลยท่านผู้ชมมันตายอ่ะแม่ปอปาบ่ได้มาหดน้ำเอาแม่ปอปาก็เลยมาใส่บักเขือยาวบักเขือยาว1,000ต้นตอนนั้นน่ะ1,500หลุมมันน่ะอันตะไคร้น่ะได้เหลือครึ่งนึงเท่านั้นแหละวันนี้มันตายเบิดเพราะว่าบ่ได้ชำ ตะไคร้บ่ได้ชำแต่บ่ได้หดน้ำทันนี่จบเลยค่ะท่านผู้ชมเอ้ยแม่ปอปาก็เลยมาหดน้ำเอาทั้งนี้ก็คือใส่บักเขือบ่ตายจากต้นบัดทีนี้ ก็เลยกำลังเป็นบักเขือกำลังงามกำลังสิได้ออกลูกออกผลบักเขือยาวเด้อจ้ะอันนี้ ยาวไปพุ่นก็เกือบ100เมตรเนาะนั่นล่ะท่านผู้ชมมื้อนี้แม่ปอปาก็ขออำลาไปก่อนมื้อหน้าจังค่อยว่ากันใหม่ว่าสิเฮ็ดอีหยังงานแม่ปอปาหลายคักท่านผู้ชมจ๋าแม่ปอปาไปหาซ่าก็จะว่ากันเด้อค่ะเด้อแม่ปอปาก็คิดถึงและคิดฮอดและขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมแม่ปอปาเด้อค่ะเด้อบ่ว่าสิแฟนคลับเก่าแฟนคลับใหม่แล้วก็ ท่านทำ YouTube นำกันหรือว่าท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งก็ขอขอบพระคุณหลายๆค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้แม่ปอปาเด้อมื้อนี้ก็ขออำลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ